สวัสดีครัับบ่าวคนใหม่ครับ
สวัสดีคร บ ครับมาดูครับ
ครับวันนี้เราอยู่กันที่วัด
วัด
วัดหัวนา
โอ้โหนะ
เราอยู่ที่วัดหัวนานะครับ จังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับผมอำเภอเมืองเนาะวันนี้เราทั้งสามช่องนะช่องหมายคนใหม่ช่องมาดูอองแล้วก็ช่อง
คนสองเลขครับ
คนสองเลขครับ พอดีผ่านมาผ่านมาเสร็จเราเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บ บริเวณทางเข้าวัดเราเห็นศาลแม่ตะเคียนเนาะใหญ่แล้วก็เห็นน้ององค์แม่ใหญ่มาก
สวัสดีครับ ใช่ใช่
ก็เลยอ่ะเราก็ทำการขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนวัดหัวนาแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เรียกอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเนาะอ่าฝากติดตามของพวกเราทั้งสามช่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้แม่ตะเคียนกันนะครับ
ไป
บาย
นี่องค์ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่ตะเคียนองค์ใหญ่มาก ไหนนี่ไง เป็นรูป เริ่มส่องเลข อันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง
รูปบอกแม่กันก่อนเนาะ เอาตั้งกล้องเลยแม่เปิดน้ำแดงให้แม่ ประมาณคนละห้าดอก เอาลอง
นี่เป็นแม่ตะเคียนหรือเปล่า นี่ดอกไม้เราปะเนี่ย
ดอกไม้เราน้ำแดงเรา
ทำไมมันเหี่ยวนะ
เอา เอา
เอาขวดน้ำแดงเป็นน้ำแดงมา
เออ
สาธุแม่
เรามา อ่าบูชาแม่กันเนาะ เดินก่อนไปเลย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ขอให้แม่ตะเคียนวัด
หัวหน้า
หัวนาแห่งนี้
มอบโชคให้กับลูกหลานนะครับก็
ให้ทุกคนที่ผ่านมา
เอฟซีทุกท่านที่เข้ามาในรับได้รับชมช่องพวกเราเนาะขอให้ทุกคนได้รับโชค กับคลิปวิดีโอของพวกเราในครั้งนี้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอสามตัวตรงเลย
ขอให้แม่ มาให้โชคเราให้เลขเรานะ
ใช่ครับ วัด ลูกก็ปักเอาไว้ อันนี้อันนี้ใส่ แห้งไหม แล้ว ปัก ปักเลยเจ้าแม่นี่ สามตัวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองส่องในศาลแม่ก่อนไหมหรือยังไง
ใช่เราดูศาลก่อนว่า
ศาลก่อนมีเลขอะไรบ้าง
จะเรียกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราดูในศาลกันนะครับ
มีศาลที่ผมปักท่านผู้ชมเนาะมีที่เลขที่ใบโพด้วยไหมเนี่ย อ๋อที่นี่มีเลขนะ
นี่ก็คือตัวศาลของแม่ตะเคียนเนาะ เดี๋ยวตัวขอนอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปส่องขอนกันเนาะ เราส่องในศาลก่อน
ดำๆอ่ะนะ
นู่นนี่ข้างในข้างในข้างในมีเลขด้วยพี่มง
เลขอะไร
ไม่รู้สิ
ที่ ที่บอกเห็นเลขเลขอะไร
นี่ไง มีเหมือนเจ็ดเหมือนเจ็ดเหมือนสี่
หนึ่งเหรอ
เหมือนสี่เหมือนเจ็ดเหมือนหนึ่งตรงกลางเลย
อยู่ตรงไหน กลางอะไร
นี่ไงข้างๆไง น่ะเนี่ยเนี่ย
ริมเนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ยเออ
เห็นมันสามเก้า
เออ ในศาลก็มีพ่อปู่ด้วยเนาะ
ใช่
มีแม่ตะเคียนมีพ่อปู่
คือมันเจ้าแม่สูงมากท่านผู้ชมก็เลยแบบมองไม่เห็นนะข้างใน นี่นะครับเจ้าแม่
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยเป็นเลขเลย
เห็นเหมือนสาม
สี่สาม
เหมือนสาม สามเก้าป่ะเอ๊ะ เอาเอ๊ะเห็นดำๆใช่ป่ะ
ใช่
ตรงตรงไม้ใช่ป่ะด้านบนใช่ป่ะ
ตรงไม้ตรงเจ็ดอ่ะมีเลขเจ็ดอ่ะ
อืมไม่ค่อยอันนี้ไม่เห็นนะท่านผู้ชมผมก็ไม่เห็น ลองไปส่องฝั่งนู้นฝั่งส่องตรงหน้าต่าง
เออ เอาสองหน้าต่างมาอ่ะเอาพี่มงไปส่องหน้าต่างมาเผื่อจะเห็นชัด นี่เราพยายามส่องในศาลเนาะ นี่ผมเห็นชุดนี้เนาะ
ไม่เห็นเลย คือ ส่องไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า
มัน
ศาลนี้แน่นมากท่านผู้ชม นะเยอะแยะไปหมดเลยทั้งกุมารทั้งอะไรต่ออะไรนะอุ้ยเอสตรงนี้ชัดเลยเอสนี่นี่นี่ นี่นี่
พี่มงเห็นอีกจุดหนึ่ง
กล้องใครชัดๆมาซูมดิ
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับพี่มงที่พี่มงเห็นนะ
เฮ้ยมันเป็นหกเจ็ดนะ จะมองไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยองค์นั้นอะเนี่ยที่ถ่ายอยู่เนี่ย เป็นเลขหกเจ็ดนะแต่อันนี้มองไม่เห็น เนี่ย
ตาเปล่าเห็น
เห็นนู่นนะหกเจ็ดเห็นปะ
ใช่ตาเปล่าเห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ตรงนั้น แต่อันเนี้ยไม่เห็นเออเนี่ยที่ถ่ายที่ผมส่องอยู่นะท่านผู้ชมนะองค์องค์นั้นนะนะ อยู่อย่างเงี้ยเห็นนะเอ้ยไม่เห็นนะแต่อยู่ในตาเปล่านะเห็นเดี๋ยวให้พีเอสส่องดิพีเอสส่องเลย องค์นี้องค์นี้ เออเนี่ยชัดเลยไหมขึ้นเลยเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะ
นี่ไง เออ สี่หรือหก เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสี่ เจ็ดสี่นี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดข้างบนสี่ข้างล่าง
ขยายได้ขยายอีก
เห็นปะ เนี่ยเจ็ดเจ็ดข้างบนสี่ข้างล่าง
เออ
เจ็ดสี่แล้วก็มีหกอยู่ริมนี้
เออ
ของจริงยังมีเลขหกด้วย เห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเออนี่ก็ชัดเลยเนี่ยนี่นี่
ก็ใช่ไง
แต่ว่ามันไม่โฟกัสเนาะ
ขยายได้อีก
พอแล้วมันถ้าใกล้เกินมันจะภาพมันไม่เห็นนี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็นใช่ไหม
หกเจ็ด
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่อ่า
ใช่ เห็นไหมทุกคนเห็นหรือเปล่า
เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวให้พี่เอสวงให้ดูเนาะ
อ่าเป็นหกเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็ข้างล่างเป็นสี่อ่า
เออ ใช่เออเดี๋ยวพี่เอสไปวงให้ใครให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน
อ่า อ่าโอเคออกมานะ
นะ ลองไปถ่ายที่นู่นแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปที่ขอนดีกว่า
ใช่เดี๋ยวผมส่องอีกหน่อยได้ไหม
ได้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 
ผมยังไม่เห็นเลยยังไม่ชัดเลยนะครับตัวเมื่อกี้นี้เลขเป็นอะไรนะ เนี่ยไม่เห็นนะเอส
แต่กล้องนี้ชัดอยู่
เออ ท่านผู้ชมองค์เนี้ยจริงๆเนี่ยเป็นเลขเป็นหก หกเจ็ดสี่นะ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะเมื่อกี้เลขมันจะขึ้นเป็นหกเจ็ดสี่เลยนะ ที่ส่องเข้าไป
ก็ตรงกับเลขที่นี่เห็นนะตรงกลางนี่ก็เจ็ดสี่เหมือนกันไง
เหรอ
เออก็นี่ก็เห็นเป็นเจ็ดสี่
เออ น่ะองค์นั้นขึ้นเป็นหกหกเจ็ดสี่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะวงวงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ เออเพราะว่าแต่ในตาเปล่าอะชัดมากเห็นเลขชัดเลยแต่ของจริงไม่เห็นเลย ไอ้ในกล้องเนี่ยไม่เห็นแปลกมาก เลขหกอ่ะนะอยู่อยู่ฝั่งฝั่งหน้าเลขเจ็ดเลยเป็นหกเป็นเจ็ดแต่เลขเลขสี่อ่ะอยู่อยู่ข้างล่างเลขเลขเจ็ด อืม
ในศาลก็น่าจะเห็นประมาณเนี้ยเห็นเลขเนี้ย
อืม
ตรงกัน จะดูตามพื้น
เอาทูบกับด้วยเดี๋ยวทูบอ่ะ
ทุบเราใช่ ถือกลับไปด้วย
มีเลขทูบด้วยนี่ป่ะ ไม่มีเลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้ที่อื่นต่ออีก
ไปไปที่ขอนดีกว่าเนาะ
ไป
เดี๋ยวเราออกจากศาลของแม่ตะเคียนนะไปที่ ขอนแม่ตะเคียนกันดีกว่า
อืมเดี๋ยวดู ฝั่งนู้น
โอ้นี่เขาถวายเงินสร้างเนี่ยแสดงว่าถูกเขาถูกหวยเหรอ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อเขาสร้างถนน
อ๋อ
ต่อไปเป็นตัวขอนนะครับ น้องอองมาดูอองเห็นอะไรไหมที่ขอน
ยัง
อ๋อยังไม่เห็นมีแป้งให้นะที่ขอนที่ขอนเขามีแป้งให้มีน้ำอบให้ด้วยนะ
เดี๋ยวดูเลขที่ ว่าเจ้าแม่หลายๆอย่างเนาะ
อืม
รวมๆกันท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากด้วย มีคนเอามาไว้หรือยังไงนะ
มีมองมีมองได้ยะด้วย
นะ
มีมองได้ยะมีแป้งแคร์ให้
เดี๋ยวให้อองหาเลขไปก่อน
โอ้ยังมีอยู่เลยนะพี่โม อ่ะโรยไหมลงไหมออง อ่ะ
จะลง
อ่า อองบอกว่าอยากจะลงจุดนี้นะครับ
ลงที่ไหนพี่
เอาเลยสักจุดหนึ่ง เดี๋ยวให้อองลงแป้งนะ
ว่ามันมีประวัติอะไรเกี่ยวกับพวกขอดนะเพราะว่าเนี่ยมันถูกขอดแปรรูปแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เอามาไว้อย่างเงี้ยน่าจะเจอเจอสิ่ง บางอย่างเนาะ คือเป็นไม้ที่ถูกแปรรูปแล้วนะ
เดี๋ยว
ไหนนี่เหรอ
พี่มงพี่มงเดี๋ยวพี่มงมาลูบที่ตานี่หน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะไปรูป
ที่ตาเลยเนี่ย ผมเห็นตาแล้ว
ไม่เห็นเลย
นี่
นี่เก้าศูนย์ นี่
พี่มงเห็นเหรอ
นี่ไงเอ็ด
อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงที่พี่มงเห็นนะครับ
เก้าศูนย์หรือแปดศูนย์ โอ้ยเนี่ยเป็น ดูดูจุ่มมันเป็นแปดเลยออกแปด นี่เลขเก้าวะ เก้าแปดศูนย์ป่ะ เออนี่ท่านผู้ชมสามตัวเป็นเก้าเป็นแปดเป็นศูนย์เป็นหลุมหลุมหลุมพวก เก้าแปดศูนย์ชัดอยู่นะเห็นไหม นี่เลขเก้านะครับอันนี้เลขแปดอันนี้เลขศูนย์ นะมันจะเป็นหลุมหลุมลงมาเมื่อเอิญเดินมาเจอนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองให้พีเอสมาส่องดู ลองเอาไหมตัวเนี้ยส่องไหม หรือว่าดูเนี่ยแต่เนี่ยตามเลขนี้ก็จะน่าจะมีเนี่ยแถวเนี้ย
ไปหาไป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 ทาแป้งที่ตาตามตามไม้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พีเอสลองส่องดูนะครับ โอเคนะครับได้แล้วเนาะอันนี้เป็นเลขเก้านะครับเลขแปดเลขศูนย์เนี่ยผมวงกลมให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ
ไปพี่มงชี้หน่อยสิ
เห็นปะ เห็นไหมตรงนี้เลขเก้า เออเนี่ยเก้า เนี่ยหมุนมาในเก้าอันนี้เลขแปด
นี่ไอ
อันนี้เลขศูนย์เลขจริงๆแรกมองแรกเนี้ยเป็นเลขเก้าใช่
อันนี้เลยเก้าเออ
แต่ว่าพอไปมองเข้าไปข้างในอ่ะมันเป็นจุดจุดสองจุดมันเป็นเลขแปดไง ที่แรกมองแรกก็เป็นเลขเก้าเหมือนกันเพราะเราเห็นเป็นเลขเก้าศูนย์ไงตอนแรกอ่ะเห็นเห็นตัวนี้
อืม
แต่มองเข้าไปจริงๆอ่ะอ้าวมันเป็นจุดจุดอยู่ในสองรูไงเป็นเนี้ยกลมๆอยู่สองอันก็เลยกลายคิดว่าเป็นเลขแปด
อืมคิดว่าเก้าศูนย์นั่นแหละพอละ
อ่ะลองขยับไปอ่ะขยับไปหน่อยอ่ะนั่น ขยับกล้องไปหน่อยดิ
อืม
เห็นปะ อยู่ในหลุมอ่ะเห็นปะมันเป็นเลขแปดแต่นี่เป็นเลขเก้าไงเก้าแปดศูนย์ สามตัว
อืมไม่ใช่ อันนี้เก้า อันนู้นอะแปดอันนี้ศูนย์ เลขเดียวกันนะแต่คนละที่
นั่นแหละเอาไปเหมือนกัน
เออ มีเลขแปดนะ เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์นะครับสามตัวเนาะเป็นสามเหลี่ยมอยู่ อ่า triangle นะครับเดี๋ยวใครสนใจเลขนี้ก็สามารถเอาไป หาซื้อเลขกันได้เนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงไหนอีกอุ้ยนี่ก็ได้เหมือน นี่เอสนี่ก็จะเป็นเลขเก้าเลยนี่ ดำๆแต่ว่ามันเป็นแค่หลุมมันมองมาผ่านๆท่านผู้ชมก็จะเห็นเนาะ แต่ถ้ามันไม่ชัดเจนเราอย่าเพิ่งเอา
ที่อองทาไว้เอาหมอไม่เห็นเลขอะไร
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ นี่ไงตอนอยากให้ทาตรงนี้ไง ตรงตาตาไม้อะ
อืม ไปลองถ่ายกันไป
ไปไปทาตาไม้เถอะ
เออมา ออกทางไหนออกทางนี้มา ออกในร่มมา นี่เลขอ่ะ นี่ไง เอสว่าไหม ดำๆเนี่ยเหมือนเลขเลยนี่ กลุ่มดำๆเนี่ย ลองทาไหม หรือจะเอาตรงนู้นเลยทีเดียวปะ
อืม
ก็เนี่ยเหมือนมันเป็นเลขไงดำๆเนี่ยเนี่ยเลขสอง เจ็ด เจ็ดสองเนี่ย ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาก็มา ลองหาไปก่อนนะ
ไปอองเขาบอกว่าอองเจอเขียงแล้ว นี่ไงนี่เขียงเบ้อเร่อเลยนี่
ออกได้ไหมเนี่ย
ต้นแบบปวกกินแล้วนะแต่หายาก
เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายตรง ตาไม้ท่านผู้ชมเนาะที่เป็น อ่า เป็นตาไม้อ่ะที่ว่ามันอาจจะมีเลขก็ได้นะ เอสบอกว่าอยากไปลองตรงนี้ ตรงไหนเอสนี่เหรอ
ใช่มีตาไม้ใหญ่ๆอยู่อ่ะ
นี่นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาน้ำอบมาลงก่อนนะ
เอาสิมองเลยยานะ
เออ
จะขาวขึ้นเลยนะ
ไม่ขาวหรอก
นี่ตรงนี้เป็นตาไม้เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวจะ เราจะขอเลขจากตรงตาไม้เนาะเพราะว่าทุกที่เราไปขอตรงตาไม้ก็จะ เห็นเลขปรากฏอยู่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลง แป้งจุดนี้นะโดยใช้น้ำอบ
อืม
แป้ง
มองเลยยะ
แป้งน้ำ แป้งน้ำมองระยะ เนาะ ลงก่อน
มองเลมองเลมองเลยะ
ตรงนี้นะ
นั่นแหละ
แบบนี้เหรอพอยัง
ใช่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 
อืมหอมๆนะแม่นะ อืมจะมีเลขขึ้น
นึกนึกนึกถึงวันสงกรานต์เลยอ่ะ
เออเนาะได้กลิ่นแป้งแบบนี้เนาะ
อืม
สงกรานต์นี้ใครไปเที่ยวไหนบ้างเนาะท่านผู้ชมนะนึกถึงกลิ่นแป้งมองระยะเลยตอนนี้เพราะว่าเอาทาแม่นะชุ่มฉ่ำเลย
อืม
แม่ได้หอมหอม เอางี้ดีกว่าแนะนำคนที่ไปขอโชคดีกว่าเนาะใครไปขอโชคนะให้หาลักษณะแบบว่าอาที่เป็นตาไม้อะเนาะเลขมันจะขึ้น
เอาแป้งลงไหม
เดี๋ยวดิรอลงเลยเหรอเนี่ยขึ้นแล้วนะ
อืม
ลงเลยเหรอ
ลงไหมอ่ะ
เอาเงี้ยเหรอรูปไหม
อืม
ไม่ต้องรูป
เห็นเป็นเลขไหมล่ะ
มี
เอาไม้มาชี้เลยทั้งนั้น
นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่มันเหมือนเลข เลขแปดเลขเก้าขึ้นตรงนี้ เห็นไหม
เอาไม้ชี้เนี่ยเซมซีก็ได้ เออก้านธูปก็ได้
ว่า ฮะ เหรอ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูอ่ะนี่ที่พี่มงรูปแป้งนะ
เนี่ยเลขแปด แปดกับเก้าป่ะคู่กันเลยเนี่ยแปดกับเก้า
อืม
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
มีเจ็ดด้วย
มีเจ็ดอยู่ข้างบนใช่ป่ะนี่ป่ะ
เออ
เจ็ดตัวนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ็ดตัวเนี้ยอันนี้เลขแปดเลขแปดกับเลขเก้าคู่เลย เห็นไหมทุกคน เอส มันเหมือนแปดเก้าสามอ่ะ ใช่ไหม
เขียนเขียนเขียนได้เขียนเลย
เนี่ยตอนนี้เลขแปดเนาะเขียนเลขแปดก่อนเนาะ
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย
เลขแปดแบบนี้นะท่านผู้ชม ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่แปด
แปด
อ่า
อันนี้เลขเก้า
อ่าเก้าเก้าจะติดกับเลขแปดหน่อยนะเออใช่แล้วสามอยู่ห่างไปนิดนึง
นี่เลขสาม
ใช่ใช่ใช่
เลขไหมพี่
อ่าเออนั่นแหละใช่
อย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะท่านผู้ชม
เป็นแปดเก้าสามนะครับ
แปดเก้าสาม
อืม ก็ชัดอยู่นะ
อืมเมื่อกี้ขึ้นมาแบบนี้เลย
ชัดชัดชัดเออชัดชัด
มีใครเห็นตัวไหนบ้าง เห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ
อืม
แปดเก้าสาม อีกรอบใช่ไหม
อืม กลิ่นหอมเย็นๆมาก
อืม แปดเก้าสามท่านผู้ชม คือตัวนั้นนะแปดเก้าสามไม่ทิ้งนะ ชุดที่เราเห็นเมื่อกี้เราไม่ทิ้งเนาะเอาเลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนอาบน้ำคนเก๋สมัยแบบ ตอนตอนเรายังมีเทศกาลสงกรานต์อยู่อะท่านผู้ชม
นี่เราก็มี
อ่ะไม่มีแล้วปะ
มีมีมี
ยังมีอยู่เหรอ หรือว่าเลิกไปแล้วนึกว่ายกเลิกเทศกาลสงกรานต์ไปแล้ว
นี่ไง ไม่เอาเนี่ย แปดเก้าสาม อันนี้พี่มงจะทะจะรูปอีกตัวหนึ่ง
อ๋อนู่นเราไปเก้าสาม
เออใช่ใช่เอาอยู่ฝั่งนู้นไปเอาแปดเก้าสามก่อนไป
แปดเก้าสามก็ชัดเมื่อกี้มันขึ้นเป็นแบบเงาเงาดำๆไงอองเมื่อกี้นะ แปดเก้าสาม
นี่เราไปเก้าสาม
ใช่
อืม อันนี้เป็นรอยที่เราเขียนขึ้นมานะท่านผู้ชมแต่เมื่อกี้เห็นเป็นเงามันเป็นเงาดำๆเนาะเราก็เลยเขียนให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือออกเป็นตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ออกเลยเนาะ
อืมไม่มีเลย
ไม่มีเลย เนาะถ้าเผื่อมีคนเห็นแล้วกันเนาะเพราะเวลาที่เราส่องไปอ่ะบางคนก็ไปเห็นแตกต่างกับเราแล้วก็ได้โชคนะ
ใช่ คิดว่าเดี๋ยวตอนไปตัดน่าจะเห็นเลขแหละเพราะนี่เห็นเป็นเงาเงาเหมือนกัน
เออ
อืม
เห็นด้วยนี่มันเลขศูนย์นี่
ฮะ
มันเลขศูนย์เจ็ดเหรอ
ศูนย์เหรอ ตัวเนี้ยเหรอ
มันเลขศูนย์อะไรวะศูนย์
โอเคไหมท่านผู้ชมมีใครเห็นเลขอุ้ยไงเลขแปดขึ้นมาชัดเลยนี่ออง
เฮ้ยนี่ เจ็ดหนึ่งห้าเนี่ย อะไรหนึ่งห้าเนี่ย เก้าหนึ่งห้าเนี่ย
ไหนเนี่ยเหรอ
เออนี่เก้าหนึ่งห้านี่นี่
เนี่ยเลขเก้าเหรอ
ไม่นี่นี่นี่ เลขเก้าหนึ่งห้าเนี่ย
นี่เก้า
เก้าแล้วก็ตรง
อืม
หนึ่งห้าโอ้
กลางหนึ่งห้าเออ
ห้าใช่
โอ้ชัดชัดชัดดำดำชัดเลยท่านผู้ชมเก้าหนึ่งห้าก็ชัด
ใช่ไหม ใช่เก้าหนึ่งห้าใช่ไหม
พี่องชี้ให้แฟนคลับเห็นหน่อย
นี่นี่
นี่เลขเก้า
ใช่เลขเก้า
นี่เลขหนึ่ง
ใช่
เลขห้า
ใช่เก้าหนึ่งห้าเห็นปะ
เก้าหนึ่งห้า
อืมก็ชัดอยู่นะ
เออชัดชัดชัด
ใช่ไหม
ได้อยู่นะตัวนั้นก็ได้เก้าหนึ่งห้าก็ชัดอยู่
อืม
นะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเลขเก้านะครับ
แต่เขียนให้เลยเขียนให้เลยเขียนให้แบบ
เก้าหนึ่งห้า มันจะชัดๆกับเลขอะไร
ไม่ต้องเขียนก็เห็นนะก็ชัดอยู่นะ
เหรอ
เออ
ถ้าให้เขียนก็เขียนได้นะ
เออ
เอาเขียนยังไงอ่ะ นี่เลขเก้า
อืมเป็นหนึ่งแล้วก็ห้าแล้ว
หนึ่ง ห้า
ใช่
อืมนั่นแหละ
เออเดี๋ยวบางคนจะ เพราะเราเอามือไปทับมองไม่เห็นอีกนะก็เอาท่านผู้ชมลองดูยาวๆสักสามนาที
ใช่ใช่
นะส่องให้ดูก่อนนะ
เก้าหนึ่งห้า
ใครเห็นเลขก็ตีมาด้วยแล้วกันเนาะใครเห็นเลขอะไรก็ตีมาแล้วกันนะตรงนี้นะ เก้าหนึ่งห้า ยิ่งฝนยิ่งขึ้นชัดเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ย เก้าหนึ่งห้า ตัวนี้ก็จะเป็น
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม เนาะประมาณนี้แหละเนาะเห็น
ใช่ใช่ใช่
นะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ก็เราให้ประมาณนี้พอไหมเอสสองตัวพอแล้วมั้ง ฝั่งนู้นก็แล้วแต่ผู้ชมจะพิจารณาเนาะ
เก้าหนึ่ง
ใช่ใช่
ตัวเก้าศูนย์นะครับ
สองเก้าหนึ่ง
ชัดมากนะผู้ชม
ข้างล่าง เก้า
ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็เลขก็ได้ประมาณนี้ ตรงตรงตาไม้ก็สองชุดนะครับ ข้างหลังก็อีกชุดหนึ่งตรงปลวก แล้วก็อ่าในศาลที่ผมเห็นกับพี่มงอีกหนึ่งชุดเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเลขทั้งหมดนะครับ ขึ้นขึ้นตรงอ่าขึ้นไว้ให้เนาะเผื่อใครสนใจก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้ สำหรับวันนี้นะครับ วัดหัวนาแห่งนี้นะครับ ผมอำเภอ อำเภอเมืองนะตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ใช่
ไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากมาทำบุญกันเยอะๆเนาะให้อ่าให้บำรุงศาสนาเนาะแต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ได้รับโชครับลาภในวันนี้นะครับ จากแม่ตะเคียนหรือที่นี่ของเรานะครับนี่พวกเราสามช่องครับบ่าวเอสคนใหม่ ช่องมาถูอองแล้วก็ช่องพี่มงนะครับ คนส่องเลข
ครับผม
ก็ลาไปก่อนนะครับตอนนี้ ขอให้ได้รับโชคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวลาไปกับวัด หัวนานะครับผม นี่ นี่คือแม่ตะเคียนนะครับ ของวัดหัวนา มาทำบุญนะครับ วัดหัวนา